เรามาต่อกันใน EP สอง นะคะ ในเรื่องของคำว่า EA หรือ Expert Advisor คืออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ จริงๆแล้วประเภทของ EA เนี่ยมันแบ่งได้หลากหลายมากๆ ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เราใส่เข้าไปนะคะเพื่อนๆ ซึ่งกลยุทธ์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็มีหลากหลายบาง EA นะคะ ก็อาจจะใช้กลยุทธ์ในการเทรดแบบการใช้เอ่อเทรดได้หลายคู่เงินนะคะ บาง EA ก็เฉพาะเจาะจงที่คู่เงินใดคู่เงินหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือว่า EA บาง EA นะคะ ใช้กลยุทธ์ correlation ใช้กลยุทธ์ arbitrage ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของผู้เขียนที่ใส่เข้าไปหรือ EA บางตัวนะคะ ก็เทรดเฉพาะช่วงข่าวก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะประโยชน์ของ EA เนี่ยเราควรจะรู้ไว้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ประเด็นในการเทรดหรือว่าปัญหาในการเทรด forex ของใครหลาย ๆ คนนะคะ มันมาจากการที่เราเนี่ยอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะคะ EA จึงเข้ามาแทนที่นั่นเองนะคะ เพราะมันเทรดจากกลยุทธ์ของเราไม่ได้ใช้อารมณ์ในการเทรดนั่นเอง ประโยชน์นะคะ มันช่วยให้เราไม่ต้องเทรดเอง สอง นะคะ ลดปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ลดปัญหาในเรื่องของความเครียด นอกจากนี้นะคะ ถ้า EA ที่ทำกำไรได้จริงนะคะ เป็น passive income อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็เริ่มมีความสนใจว่า เฮ้ยนะคะ EA มันน่าสนใจขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ ต้องบอกว่ามันน่าสนใจนะคะ แล้วเราจะใช้ EA อย่างไรเนาะ EA เนี่ยก็วิธีการนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆสนใจ EA ของที่ไหนนะคะ วิธีการเพื่อนๆก็เอา EA ตัวนั้นนะคะ มาใส่ในโปรแกรมเทรดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า EA ตัวนั้นเหมาะกับโปรแกรมเทรดที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ หรือ cTrader นั่นเอง หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้เงินจริงกับ EA นะคะ ขั้นตอนแรกสิ่งที่เพื่อนๆควรจะทำนะคะ ก็คือ back test EA ตัวนั้นก่อนว่ามันทำกำไรได้หรือไม่นะคะ มันมีหลักการทำงานอย่างไรนะคะ ถ้ามันผ่านขั้นตอนแรกในเรื่องของการ back test มันสามารถทำกำไรได้นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เพื่อนๆลองไปรันกับพอร์ต demo ก่อน ถ้ารันพอร์ต demo แล้วทำกำไรอย่างที่ back test มาโอเคนะคะ แล้วเพื่อนๆพึงพอใจค่อยมาลงในพอร์ตจริงนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะในเรื่องของการแนะนำเนาะ